FC ทุกท่านนะครับนะอยู่กับช่อง adisornfamily นะฮะ ล่าสุดตอนนี้นะฮะผมกลับเข้ามานะครับ ที่นาลุงแล้วนะครับ หลังจากที่ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะ FC ตอนนี้ก็ฝนตกหนักขึ้นนะครับ ฝนตกหนักขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปจอดรถข้างในนะแต่ดูแล้วคงลงจากรถไม่ได้แล้วนะฮะดู ฝนนะฮะสภาพฝนหนักมาก คงจะได้ทำคลิปอยู่บนรถนะฮะ FC ชมกันนะฮะให้ดูภาพบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ก็บ้านพี่เหน่งพี่เมย์นะครับนะ ทีมช่างก็กลับไปทานข้าวหรือเปล่าหรือว่าติดอยู่ที่บ้าน หรือว่ามาแล้ว ก็อยู่ข้างในนะอยู่ข้างใน ทีมช่างก็อยู่ข้างใน ล่าสุดตรงลานองค์พ่อปู่ก็ เจิ่งนองด้วยน้ำนะ FC น้ำมาเต็มเลยนะฮะ ดูสภาพ ศาลาก็ตอนนี้ฝนเข้าไป ข้างในแล้วนะฮะนะน้ำก็ค่อยๆเอ่อเข้าไปใน FC น้ำค่อยๆไหลเข้าไปข้างใน จะสังเกตว่านี่ครับน้ำเริ่มไหลเข้าไปข้างในศาลา ดู น้ำเยอะมากเลย บรรยากาศ ตอนนี้ เรายูทูบเบอร์ก็จุ่มกันอยู่ที่ศาลาน้อยนะฮะ เดี๋ยวแอดก็ดูในรถก่อนลงไม่ได้ฝนตก สภาพฝน ฝนตกแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ไม่เห็นช่างพงแสดงว่าช่างพงหลบอยู่ในรถนะฮะ เพราะว่าฝนตก คือศาลาก็ นั่งหลายคนก็ฝนสาดนะ FC ไม่ใช่ว่าจะกันฝนได้ 100% นะครับ ถ้าฝน แบบมีลมฝนนะมันก็จะสาดเข้ามาข้างในเพราะว่าตัวศาลานะครับตัวไม้ที่อยู่ข้างบนน่ะ กับตัวที่พิงหลังอ่ะมันเท่ากัน FC เวลาฝนสาดนิดนึงมันก็จะตกใส่ไม้ตัวพิงแล้วมันก็จะไหลใส่ก้นเรานะ FC ผมนั่งมาแล้วเมื่อเช้านะครับก้นเปียกเลยนะเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามา FC อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าฝนไม่หยุดเราก็คงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บนรถเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าผมก็ก่อนออกไปผมก็เอาร่ม นี่ครับ ร่มสีฟ้าๆนี่นะครับ มากางที่โต๊ะแตงโมนะครับ แต่ว่า มันก็ จะกันฝนได้บนหัวเท่านั้นนะครับ ด้านข้างมันกันไม่ได้นะ FC เพราะว่าฝนมันสาดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีน้ำฝนจากต้นไม้เนาะ มันจะย้อยปกๆใส่หัวนะ FC ก็เลยต้องกางร่มนะครับ กางร่มไว้ก่อน ดูสภาพฝนนะ ฟ้าฝนวันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ พายุ เข้านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่วันนะ FC ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศเลย ก็ อย่าลืมฝากชมคลิปย้อนหลัง ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง adisornfamily ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชามาดีพีชนะครับ by คุณรัชนีรูทินแซด by มั่งมีนะ FC ตัวนี้มันบังกล้องนี่นะ ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่าวันนี้ อันนี้มันไหลนะครับไอตัวบังจอ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ ช่องบ่าวสอนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำนี้ อันนี้คลิปไม่นะครับ เพราะว่าฝนตกนะ FC ก็อาจจะมีประมาณหนึ่งที่ FC ได้ชมไปแล้วนะ ใครยังไม่ชมก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อู้หูล่าสุด ล่าสุด มีรถอะไรมา FC นู่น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 นะฮะมีรถมี ขับออกมาจากข้างใน FC ดู นะฮะ อู้เขามาทำอะไรอ่ะนะฮะ มาดูอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะฮะ มีราวบันไดไม้ไผ่ด้วยนะครับ อยู่บนหลังรถนะ FC นะ ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ จะวิ่งออกมาจากข้างในซอยเรานะ ซอยเราเนี่ย หลังสุดท้าย ที่ ใช้ไฟฟ้าใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะก็นู่นละฮะ นู่นข้างในสุดนะฮะ ส่วนข้างในสวนยางก็เขายังไม่มีไฟฟ้าใช้นะ ผมว่าเขาน่าจะปั่นไฟนะ FC ก็จะมีชาวบ้านที่ เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเขาจะมีบ้านอยู่ข้างในสวนยางนะ อยู่ข้างใน ช่วงนี้ก็ ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ที่นี่ก็จะเป็นไฟฟ้าส่วนตัวนะครับ ไฟฟ้าส่วนตัวของคุณลุงคุณป้าเพื่อนนะครับ ของลุงพลป้าแตนแล้วก็ของพี่เหน่งพี่เมย์นะครับ ที่เราใช้กันอยู่ในศาลานะครับ ที่เราต่ออินเทอร์เน็ตใช้ให้ FC ได้ชมคลิปชม การทำคอนเทนต์ของพวกเรานะฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไฟนี่แหละครับ ไฟคุณลุงคุณป้าเพื่อนนะครับ ในส่วนของชาวบ้านก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเส้นนี้ยังไม่มีไฟสาธารณะนะครับนะอันนี้ต้องได้ขอหม้อมานะครับ ต้องขอซื้อมาไม่ใช่ขอฟรีนะครับ ต้องซื้อมานะครับ หม้อเขาไม่ได้ลงให้ฟรีนะครับ ต้องซื้อมา ดูทีท่าไม่น่าจะหยุดง่ายเลย FC วันนี้ก็เมื่อคืนนี้ว่าตกหนักแล้ววันนี้ก็ยังตกทั้งวันนะ FC ดูน้ำในสระสินะครับ วันนี้ปลาจะขึ้นไหมเนี่ยนะฮะ ตามขอบสระเนี่ย ดูกระดอนใส่กระจก ถ้าไม่ปัดเนี่ย FC ไม่เห็นเลยนะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หลายคนก็คงฝนตกแบบนี้คงนอนอยู่บ้านห่มผ้าสบายนะ เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ ของแต่ละคนนะ ฝากโปรขอบคุณที่รักกันด้วยนะครับนะ ก็สั่งซื้อก็ได้จนกว่าจะหมดโปรโมชั่นนะ FC สั่งซื้อกันได้จนกว่าจะหมดโปร สนับสนุนผ่านช่อง adisornfamily ด้วยนะครับ 0927947526 สั่งได้ แล้วก็ในนามช่อง adisornfamily แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าฝนหยุดจะลงไปถ่ายคลิปเพิ่มนะครับ สวัสดีครับ